สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 เข้าสู่เดือน 8 แล้วนะคะแหมเป็นเลข 8 นี่ก็เป็นตัวแทนของเลขการเงินที่หลายๆคนชอบกันด้วย แล้วการเงินของคุณล่ะคะเป็นอย่างไร วันนี้ค่ะ ช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จะมาบอกกล่าวถึงการพยากรณ์ดวงรายเดือนในช่วงของเดือน 8 สิงหานี้ให้กับทุกๆราศีแยกคลิปกันอย่างชัดเจนนะคะ กับเหตุการณ์ดวง 15 คำถามมักเกิดขึ้นเสมอ เวลาที่เราดูดวงรายเดือน วันนี้จัดเต็มจัดหนักให้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ พลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ พลังงานดีๆปรารถนาให้เกิดกับผู้ฟังทุกท่านนะคะ และเป็นการพยากรณ์ในเชิงของภาพรวมเป็นตัวตั้งด้วยราศี ส่วนคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีฟังไปด้วยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนู และชาวลัคนาราศีธนูเข้าสู่ดวงรายเดือนเดือน 8 แล้วค่ะ สิงหาคมพุทธศักราช 2568 ไม่ จะบอกว่า วันเวลามันเร็วเนาะ อีกสักแป๊บเดียวอะค่ะ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าจะปลายปีแล้ว นี่เดือน 8 แล้วนะคะ ดังนั้นใครยังไม่ได้ริเริ่มทำอะไรดั่งที่ใจตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นปีต้องทำแล้วนะคะ ไม่มีคำว่าสายค่ะ แต่มันจะต้องใช้ความรอบคอบมากถึงมากที่สุด เพราะมันเหลือเวลาไม่กี่เดือนจะหมดปี เราจะมีเวลาที่มันจะผิดพลาดมันจะน้อยนะคะ ไม่ได้ลองผิดลองถูกตั้งแต่ต้นปี แต่ก็เป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าใครติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนาเราจะมีการเตือนในทุกๆ 3 เดือน ในทุกๆ 6 เดือน และเดือนที่ 7 จะเตือนหนักมาก เพราะคือประตูบานแรกของการก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลัง แต่ณตอนนี้เข้าสู่เดือน 8 แล้วค่ะ มีแต่ต้องเดินหน้าที่ผ่านมาช่างมัน เริ่มไม่เริ่ม เริ่มตอนนี้ก็ยังทันนะคะ เหตุการณ์ดวง 15 คำถามนี้มักจะมาจากเรื่องราวที่นักพยากรณ์วาสนาเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ได้ดูดวงนะ ลูกดวงแต่ละคนในการผูกกราฟชีวิต ใช้ฐานวันฐานเดือนฐานปี เป็นกราฟชีวิตก็มักจะมีคำถามแบบนี้แหละค่ะ เกิดขึ้นสม่ำเสมอ ก็เลยรวบรวมมาให้ และมาทำนายดวงแบบภาพรวม เรามาดูภาพรวมดวงการงานนะคะ การงานของชาวราศีธนูต้องยอมรับว่ามีความโดดเด่น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวพันกับการติดต่อสื่อสารทางไกลนะคะ หรือการที่เราดีลงานกับชาวต่างชาติ ต่างภาษา หรือแม้กระทั่งต่างประเทศไปเลย ไม่ใช่แค่เกี่ยวพันกับงานค่ะ ชาวราศีธนูบางกลุ่มเกณฑ์ก็เข้าสู่เกณฑ์ในการเดินทางอาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศ หรืออาจจะย้ายถิ่นฐานนะคะ ไปเรียนไปศึกษาต่อหรือไปทำงาน บางคนก็ย้ายเพราะว่าความเกี่ยวพันกับครอบครัวแล้วก็ความรัก ก็มีโอกาสเกิดขึ้น มีดวงที่จะได้เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ และการเดินทางไกลครั้งนี้ส่งผลดีมากกว่าผลเสียการปรับเปลี่ยนตัวเอง การใช้ชีวิตที่ออกนอกกรอบ ลองทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ลองเรียนรู้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะทำได้เหรอ แล้วสุดท้ายพอได้ลองเรียนรู้หรือได้ทำกับทำออกมาได้ดี แสดงว่าชาวราศีธนูมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการทำสิ่งที่ไม่ถนัดออกมาได้ดีเกินกว่าที่ตัวเองคาดการณ์หรือประมาณตัวเองเอาไว้ สู้ค่ะ ภาพรวมดีมากๆเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับเรื่องราวของต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดมากหน่อย วางแผนมากหน่อย แต่มันก็ยังมีแนวโน้มที่ไปได้อยู่ แต่บางคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับต่างประเทศ หรือเล่นเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินนะ ตอนนี้ก็น่าจะยิ้มได้นะคะ แต่คนที่นำสินค้าเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีการคิดมากหน่อยนะคะ คนที่ เขาเรียกว่าเกี่ยวพันกับเรื่องราวที่ ใช้ภาษา คนที่มีความศักยภาพในด้านภาษานะคะ จะไปได้ดีในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นงานใครก็ตามที่เกี่ยวพันกับการใช้ภาษาที่2 ภาษาที่3 หรือการสื่อสารโดยใช้ภาษาเป็นตัวเกณฑ์หลักในการทำงานนะคะ ก่อให้เกิดการเข้าใจระหว่างองค์กรหรือคนที่ดีลงานด้วยนะคะ จะไปในทิศทางที่ดี คนทำงานในภาคส่วนของสายการบินนะคะ ทุกรูปแบบอาชีพโดยที่ใช้ภาษาเป็นสื่อหลักนะ แอร์สจวตกัปตันนะคะ คนที่ใช้ทักษะด้านภาษาจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ แม้กระทั่งคนที่กำลังแสวงหางานใหม่ๆ ภาษาจะนำพาให้คุณรุ่งได้นะคะ คนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการ present ตัวเองการค้าขายออนไลน์ ช่วงนี้มีคู่แข่ง คุณต้องทำงานเหนื่อยนะคะ สมมติวันหนึ่งมี7วันสัปดาห์หนึ่งมี7วัน ไม่ใช่วันหนึ่งเนาะ สัปดาห์หนึ่งมี7วัน คุณทำไปแล้ว8วัน เฮ้ย มันจะงอกเกินมาได้ไง นั่นหมายถึงบางคนทำแค่ช่วงกลางวัน แต่ก็ต้องเพิ่มเวลากลางคืน จะมีความชัดเจนในเรื่องของการทำงานที่มันเหมือนกับทำไม่ได้หยุดนะคะ ทำแทบไม่มีวันหยุด ปกติทำ3ชั่วโมงก็เริ่มเป็น6ชั่วโมง5ชั่วโมงไลฟ์สดค้าขายสินค้า มันเหมือนว่าสัปดาห์หนึ่งมันยาวนานเหลือเกิน ทำงานทั้งวันนั่นแหละค่ะทำเยอะมากมากกว่าเวลาพักผ่อน เขาถึงได้บอกว่าสัปดาห์หนึ่งมี7วันทำ เขาเรียกว่าทำโหมงานประมาณว่าโหย8วันก็คือโหมหนักมากบวกเวลาทดอะไรกันแบบนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมของชาวราศีธนูบางคนเนี่ยก็มีดวงที่อยากจะเปลี่ยนงาน คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนงานได้ แต่ต้องไม่เกินช่วงนี้นะคะ สิงหากันยาตุลา3เดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูถ้าเปลี่ยนงานต้องเปลี่ยน3เดือนนี้ ถ้ายังไม่มีดวงเปลี่ยนหลังจาก3เดือนนี้ก็คือนิ่งนะคะ อยู่กับที่นะ ถามว่าเปลี่ยนงานแล้วดีไหม เปลี่ยนงานแล้วดีค่ะ เปลี่ยนงานแล้วเจอกฎเกณฑ์นะคะ นโยบายใหม่ๆ แล้วได้ใช้ศักยภาพตัวเองจนทำให้ตัวเองน่ะอาจจะได้คือการย้ายเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยับฐานเงินเดือนมีโอกาสเกิดขึ้น แต่อยู่ใน3เดือนนะ สิงหากันยาตุลานะคะต่อมาคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีธนูถามว่าตอนนี้ตกงานอยู่สำหรับคนที่ตกงานนะคะ แล้วเจอดวงรายเดือนของนักพยากรณ์เนี่ยต้องบอกแบบนี้คนที่ตกงานนะคะ จะมีเกณฑ์นิ่งอยู่ในที่นี้คือ ถ้าคุณแสวงหางานด้วยศักยภาพของตัวคุณเองไม่มี connection ใดๆ คุณจะนิ่งมากๆ มันไม่เหมือนคนที่มีงานอยู่แล้วแล้วโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าคุณตกงานเลยตรงนี้ถ้าคุณไม่ได้ภาษา มันอาจจะหางานยากหน่อยนะคะ หรือในช่วงเวลานี้ที่เรายังไม่มีเส้นสายหรือไม่มี connection ไม่มีงานที่จะทำลองฝึกภาษาเก่งอยู่แล้วให้เก่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ก่อให้เกิดช่องทางการสร้างรายได้เสริม รายได้เสริมนั้นอาจจะเป็นอาชีพของคุณในอนาคตนะคะ เพราะดวงตกงานมองหาแสวงหางานใหม่ๆค่อนข้างยากค่ะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ จะทำให้คุณเครียดด้วยซ้ำไปเนาะ เรียกไปสัมภาษณ์แล้วทำไมเงียบกริบนะคะ บางทีที่เงียบกริบเนี่ยเป็นเพราะตัวเรานะคะ เป็นเพราะว่าคุณสมบัติบางอย่างที่องค์กรแต่ละที่ที่สัมภาษณ์คุณต้องการเราไม่มีหรือมีน้อยเท่านั้นเองนะ อย่าไปท้อถอยค่ะ มันต้องมีที่ของเรานะ การลงทุนใหม่ๆลงทุนได้ไหม สิงหาลงทุนได้ค่ะ คุณมีศักยภาพมีผู้ชาย มีเพศชายเนาะเป็นแบ็คหรือว่าเป็นคนที่ให้การสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาหรืออาจจะเป็นแหล่งเงินทุนให้กับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นคนลงทุนใหม่ๆ อาจจะมีคนที่คอย support คุณอยู่ และธุรกิจของคุณไปในทิศทางที่ดีด้วย การลงทุนต้องมาจากพื้นฐานความรู้ของคุณที่ชัดเจนนะคะ ประเภทแบบว่าไม่กล้า ไม่เก่ง กลัว อันนี้ไม่น่าจะต้องลงทุนอะไรนะคะ และการลงทุนใหม่ถ้าคุณบอกไปซื้อแฟรนไชส์ดีไหม มองว่าเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด สร้างมันขึ้นมาหรือ present สินค้าแบบที่ไม่ต้องมีแบรนด์ไปขยับให้ใครอะค่ะ เพราะตัวของคุณต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองนะคะ ถ้าไปซื้อแฟรนไชส์ตัดสต็อกมาสต็อกของอะไรแบบนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำในกลุ่มของนายหน้าก็สามารถทำได้นะคะ ต่อมาการเงินในเวลานี้ชาวราศีธนูการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าถามว่าใจชื้นไหมภาพรวมเนาะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบหมุนแบบเดือนชนเดือนติดลบหัวชนฝา มันเป็นพลังงานที่คุณยังสบายใจ นะคะ สบายใจในการวางแผนการเงิน สบายใจในการใช้เงินในเวลานี้นะคะ และถ้าจะให้บอกก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินในเดือนนี้ไปกับความสุขส่วนตัว การซื้ออะไรที่คุณรู้สึกว่าตอบโจทย์ความสุขของตัวเองนะคะ และไม่แคร์คนอื่นจะมองยังไง มันจะมีโอกาสเกิดขึ้น บางคนอาจจะซื้อแบรนด์เนมในขณะที่เศรษฐกิจแบบนี้ แต่เราพอใจอ่ะ เรามีความสุข แม้ว่าสายตาคนอื่นจะมอง คนในครอบครัวจะมองและคัดค้าน แต่เรามีความสุข เราอยากซื้อรถตอนนี้อ่ะ แล้วแต่เลย เพราะว่าเกณฑ์ของคุณจะมีเกณฑ์ซื้อเงินให้กับความสุข ตอบสนองความสุขของตัวเองที่ทำงานหาเงินมา เก็บเงินมานะคะ เป็นความฝันของคุณนะ ก็อ่ะลุยไปตามความฝันของคุณได้เลย โชคลาภมาทางไหน โชคลาภมาจากเด็กอายุน้อยค่ะ หรือคนอายุน้อยกว่านะคะ หยิบลอตเตอรี่ให้นะ จะมีเกณฑ์ปิดหนี้ได้ไหม ชาวราศีธนูสงสัยจังนะ ปิดหนี้ได้ไหม สำหรับชาวราศีธนูอ่ะ ดวงการเงินมันไม่ได้ขาดตกบกพร่อง หรือว่าไม่ได้แบบอย่างที่บอกติดขัด บางคนนะไม่ได้เหมารวมนะ ราศีธนูบางคนมีเกณฑ์ปิดหนี้ได้ แต่ปิดหนี้ใช้หนี้มาจากการสนับสนุนหรือการช่วยเงินด้วยสมทบทุนมาช่วยให้คุณปิดหนี้ก็มาจากคู่ครอง หรือคนในครอบครัวนะคะ ลำพังตัวของคุณเนี่ยถามว่าปิดหนี้ได้ไหม มองว่ามันน่าจะเป็นไปตามสเต็ปมากกว่า แต่ถ้ามีเงินสนับสนุนจากคนที่คุณรักครอบครัวพี่น้องเนี่ยน่าจะผ่าน น่าจะปิดหนี้ได้นะ เข้าสู่เรื่องต่อมาค่ะ การกู้เงินบ้าง บางคนมีแค่คำถามเดียวแหละ ถามนักพยากรณ์จะกู้เงินเดือนเนี้ยจะเข้าไปกู้เงินหรือว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการกู้เงินที่ยื่นเอาไว้ไหม ยังคงไม่น่าจะได้รับข่าวดีอะไร การกู้เงินในเดือนนี้ หรือการรอคำตอบในเดือนนี้ยังมีเกณฑ์ติดขัด ยังมีอุปสรรคค่ะ ยังไม่ราบรื่น แค่ถ้าคุณเป็นครั้งแรกที่คุณจะเดินเข้าไปสถาบันการเงินเพื่อกู้เงินในเดือนนี้ อาจก็จะต้องเตรียมเอกสารมากมาย มีเกณฑ์เช็ค ซึ่งละเอียดยิบนะคะ นโยบายของแบงก์ก็คือเข้มงวดมากขึ้นนะคะ มันก็เลยส่งผลให้ทุกอย่างช้าลง ขนาดคุณยื่นไปแล้วจะรอคำตอบในเดือนสิงหาก็น่าจะยังไม่ได้ น่าจะยังไม่ชัดเจนค่ะ บางทีชัดเจนมาแล้วคุณไม่สำเร็จคุณก็อาจจะเดินปรึกษากับสถาบันการเงินอื่น แหล่งเงินอื่น คุณก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ ยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่จ้ะ ไปต่อค่ะ สำหรับคนที่มีลูกหนี้นะ กังวลใจใช่ลูกหนี้จะหาเงินมาคืนได้ไหมสัญญาตอนให้เขายืมไปเราก็กังวลใจ พอให้เขายืมไปแล้วเขาเอาเงินเราไปแล้วกังวลใจหนักถึงขั้นเอาเท้าก่ายหน้าผากเลย เครียดเลยนะ เงินเราไปอยู่กับเขา เขาจะคืนไหม ยังคง ดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าพลังงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ลูกหนี้ยังคงมีความซื่อสัตย์นะ ยังคงที่จะ ยินยอมชดใช้คุณตามที่ได้ตกลงไว้นะคะ ลูกหนี้มีเกณฑ์เอาเงินมาคืนเดือนนี้ตามที่ตกลงนะคะ แต่ถ้ามาคืนไม่ครบก็จะมีการตกลงกันใหม่ในเดือนนี้ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นการผ่อนชำระไป มันอยู่ที่การตกลงแต่ลูกหนี้ยังไม่หนีหายไปไหนนะคะ มาต่อดีกว่าค่ะกับดวงความรักกันบ้างนะ ความรักคนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักเด่นไปทางชาวต่างชาติต่างภาษา คนอายุมากนะคะ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ บางคนอาจจะได้เจอชายวัยเกษียณนะ นะ เพราะว่าพลังงานคนโสดไปตกหล่มความรักกับคนอายุมากกว่าด้วยนะคะอ่ะก็ลองศึกษาดูใจกันนะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คู่รัก กับคู่ครองอยู่ในกลุ่มเกณฑ์เดียวกันนะคะ พลังงานคือไม่ค่อยจะมี3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวงอนเดี๋ยวง้อเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวตึงตังเดี๋ยวปึงปังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะมีเกณฑ์ไม่ลงรอยกันนะคะ เถียงกันในเรื่องที่ทั่วไปบ้าง เถียงกันในเรื่องเก่าบ้าง และถ้าเรื่องที่จะต้องแบบว่ามีปัญหาส่งผลมากก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเงิน คู่รักคู่แต่งงานสามีภรรยาระมัดระวังเรื่องเงินหรือการใช้จ่ายที่เยอะสำหรับครอบครัวหรือการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ บอกก่อนนะคะ ถึงคุณจะเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันที่รักกันปานจะกลืนกิน หรือเป็นสามีภรรยาแต่งงานนะคะ มีทะเบียนสมรส ผัวยืมเงินเมีย เมียยืมเงินผัว ก็ต้องรักษาสัจจะนะคะ มันไม่ได้น่ารักนะ ถ้าเราสัญญาว่าเดี๋ยวคืนนะ ก็ต้องคืน เพราะว่าคนเรามันจดมันจำนะคะ เขาอาจจะเห็น เอาเป็นว่า ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันด้วย มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้สบายใจทั้งสองฝ่าย อาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นในช่วงนี้จนส่งผลให้ทั้งคู่มีความไม่สบายใจต่อกัน มีความกดดันกันนะคะ รายจ่ายหรือการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ต่อมาค่ะ ใครตั้งครรภ์บ้างเดือนนี้ หรือใครรอข่าวตั้งครรภ์เดือนนี้มีข่าวรุ้นเกณฑ์การตั้งครรภ์นะ สมหวังแล้วนะคะ โอ้โห คุณผู้ชายนะ ถ้าปรารถนาอยากจะได้ลูกชายเดือนนี้ โอ้ย สมหวังแน่นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ให้ฟังผ่านๆสำหรับชาวราศีธนูที่ความรักดีอยู่ ทะเลาะกันงอนแงนงอนแงนกันธรรมดาเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าความรักผู้ใดก็ตามที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ และคุณกำลังมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะคะ คุณก็คงอยากรู้ว่าเดือนนี้มันจะจบไหม มันจะลงเอยอย่างไร บอกได้เลยนะ ตามตำแหน่งของชะตารักรักซ้อน ยังคงเจอวิบากกรรมนี้อยู่ ไม่ได้จบลงง่ายๆ เคลียร์ง่ายๆ ความรักของคุณยังคงต้อง มีปัญหาอยู่มันเหมือนทุกอย่างมันแค่นิ่ง แต่ว่ามันไม่มีคำตอบและมันก็ไม่มีทางออกได้แต่อยู่กับปัญหาและอยู่กับสภาวะของความอึมครึม เป็นภาวเขาเรียกเป็นภาวะจำยอมเฮ้ยต้องอยู่แบบนี้อ่ะรอมันไม่มีความสุขค่ะแต่มันทำอะไรไม่ได้ดังนั้น ถ้าคุณต้องการคำตอบผลลัพธ์ว่าทุกอย่างจะจบหรือสิ้นสุดในเดือนนี้แก้ไขปัญหาได้ไหมแก้ไขปัญหาไม่ได้ปัญหาซึมลึกไปแล้วปัญหาจะอยู่กับเราแบบเรื้อรังตลอดทั้งเดือนเป็นกำลังใจให้นะคะไปต่อเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพของคุณอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าใครรอผลอะไรอยู่ก็จะได้ผลในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะใครที่รักษา อะไรอยู่ก็ตามนะอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเกิดขึ้นในเดือนนี้เกณฑ์ผ่าตัดเกณฑ์แอดมิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเพศภัยด้วยหรือสุขภาพของคุณที่เป็นอยู่อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือแอดมิดเข้าโรงหมอได้นะคะต่อมาค่ะสิ่งที่อยากจะบอกนะคะคุณเห็นตัวเลขลอยไปลอยมาในลูกแก้วไหมนั่นแหละคือตัวเลขประจำราศีแต่ไม่รู้ว่าตัวเลขนี้จะนำพาความสุขโชคลาภให้กับคุณหรือเปล่าไม่ได้การันตีนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองไปผูกสัมพันธ์ดูแต่ดวงของชาวราศีธนูมักจะได้โชคลาภจากเด็กนะเด็กให้ลองให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะมีเด็กคนไหนเกิดวันอาทิตย์บ้างเกิดราศีมังกรบ้างเกิดราศีเมษบ้างเกิดราศีสิงห์บ้างนะคะถ้าเป็นนักษัตรก็คือนักษัตรมะโรงนะนักษัตรขานนะ แบบเนี้ยมะเสงอย่างเงี้ยให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะก็ไปลุ้นเอาเพราะว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงบุญสะสมใส่พกใส่ห่อมาข้ามภพข้ามชาติชาตินี้ก็ได้แหละนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วยตอนนี้เราเปิด การสอนไพ่ยิปซีพื้นฐานไรเดอร์เวทหรือว่าคุณอยากไม่เหมือนใคร78ดอประตูชีวิตทั้ง78บานมีพื้นฐานไพ่แล้วมันต้องเจอกับไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะค่ะมาลงเรียนศาสตร์นี้ได้เลยนะผสมการอ่านไพ่แบบ12ภพเรือนชะตานะคะส่วนใครก็ตาม ที่ชอบฟังเรื่องเล่านะในบรรยากาศเหมือนเปิดวิทยุโบราณนะละครวิทยุแต่เราเป็นเรื่องเล่ามาจากความเชื่อ มนต์เสน่ห์จากทั่วทุกมุมโลกพิธีอัญเชิญวิญญาณโลกคู่ขนานที่เป็นความเชื่อที่หนังมักจะทำกันเนี่ยก็มาจากเรื่องเล่าเดี๋ยวเราจะนำมาเล่าสู่กันฟังในแบบพอดแคสต์ซึ่งคุณฟังไปนอนฟังไป ขวัญผวาไป ขับรถฟังไป ฟังกันเป็นหมู่คณะ เราจะทำแบบให้คุณนั่งฟังเพลินๆ ไม่ต้องมาจ้าง น่อง เอ้ย พูดผิดพูดถูก นั่งจ้องหน้าจอ นักพยากรณ์ลิ้นพันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปทุกคนพบเจอความสุขความสำเร็จค่ะ ขอบคุณสำหรับการให้การแชร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ